สวัสดีครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC แฟนคลับช่อง YouTube พ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับ สถานที่มางวดนี้มีโดมพร้อมนะครับนี่ มีหลังคาโดม หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาอยู่หน้าวัดศรีอมตะนครนะครับพี่น้องชลบุรี มาบอกกันมาแล้วนะครับ มาให้กำลังใจกัน สถานที่แห่งนี้เราเคยมาบ่อยนะครับ เคยมาบ่อยมาดูนะครับ ห้องน้ำห้องท่าก็มีใช้ ผู้ใดเคยมาอาจจะฮู้ดีว่าอยู่จังใดอยู่หม่องใดนะครับ นี่ครับ ตลาดสดนะครับ ทีมงานเฮากำลังตั้งเวที มารอบก่อนวันอาทิตย์นะครับจำได้ว่าวันอาทิตย์แต่คนก็ยังหลายนะครับ เต็มนี้ครับพี่น้องนี่ เต็มเวกนี่ล่ะ มารอบนี้มีโดมพร้อม บ่ต้องกลัวฝนนะครับ แต่ว่าฝนก็บ่มีดอกพี่น้อง อากาศบ่มีฝน เข้าฝนบ่มีนะครับ รถแม่สุภาพที่เข้าพิธีได้ มีเข้าได้ดอก สถานที่ก็ถือว่าแคบก็บ่แม่นนะครับ กว้างก็บ่ใช่นะครับ พอดีพอดีนะครับ ที่ก็จำกัด จ้า สวัสดีจ้า จ้า ป้า เจ้าสิอยู่จังไดนี่
ฮะ
เจ้าสิไปอยู่หม่องไหน
อยู่หยัง
รถแล้ว
อยู่ยากเขาไม่ต้องอยู่
เอา
จะถามเรื่องอะไร
เอา
ถามหมองจอดรถว่าสิอยู่หมองไหน
พบวันนี้เขามาเขาถามผิดคนบ่
ฉุนเฉียวฉุนเฉียว
เป็นบ่น่ะนะอารมณ์บ่ดีด้วยน่ะ
เอาไปเฮ็ดที่หยังมา
แตกอีกแล้วแม่
เจ้าไปเฮ็ดหยังมา
โอ้ย
เจ้าไปเฮ็ดหยังกับมันมา
เป็นน้ำบักฮาหน่อยก็ไม่ใช่แปะนั่นล่ะ
ไปหยังเอาไปหยัง
กำลังบดเกียร์ถอยออกมานี่ไปเหยียบคาดเลยคุยยังอยู่กำลัง
เหยียบคาแซ่ไว้
เหยียบคาดแซ่ไว้เป็นรถมันไหลลงนามานี่ มานี่เหยียบเบรกทันพอดี
เออ
มันต่ำแล้วกันชนอยู่ข้างหน้าอยู่หน้า
โอ้สรุปแล้วเป็นน้ำพะเยแปะผู้ใดเป็นผู้ขับแปะใครเป็นคนขับ
คนคุยทำไมก็ไม่รู้เลย
ฮะ
ผมธรรมดาผมก็คิดว่าเอ้ยเขาจะเบรกทันนะ
เออ
เขาปล่อยไหล พอเบรก
เพิ่นแซ่คาดไว้เพิ่นลืมเข้า
เออ
แค่คาดไว้
เกียร์ถอยแล้ว
พอดีเลย
เออแต่มันกระบ้านก็บ่นี่
คุยกันมันก็ว่ามันก็ไหลลงจ้อเลยนี่ มันเป็นอะไรหรือเปล่าพะนะ มันเป็นอันเก่าหรืออันใหม่มานะ
เออ
ผมไม่ได้ใส่มากก่อนกลับมา
เจาะก็เป็นหยังมานี่คู่กรณีป่ะนี่ ฮะ
ไม่ได้ถ่ายรูปมา
โอ้
ผนังปูนยุค
ผนังปูนโอ้โหคู่กรณีคือปูนบ่เป็นหยังครับพี่น้องปาอำนาจเราเฮ็ดได้เราเป็นช่าง บ่ใช่ปัญหา
อยู่ไม่อยู่แล้ว
ฮะ
ยากก็ไม่ต้องอยู่แล้ว
เอาก็ไม่มีที่อยู่แล้วจะอยู่ยังไง อะ มาดูเอาที่จะมีที่อยู่จะอยู่ยังไงถ้าอยู่ยากก็ไม่ต้องอยู่ เออ อำนาจเจ้าอ่ะ
ใจเย็นครับเดี๋ยวออกให้ครับ
เดี๋ยวลงลังก่อนเดี๋ยวเขาจะออกให้อยู่ใจเย็นๆหัวหน้า เออ เอาถ้าลังเสร็จเขาก็จะขยับขยายให้
จะออกไปจอดข้างนอกนะครับ
เออ
อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตาเราบอกให้
ป้าหน้าตาป้า ฉุนเฉียวเลยปะ
เดี๋ยวไปครับล่างครับ
เจ้าของไปแช่คาดว่างไว้เป็นไรต่ำกำแพงมาโทษไปเนี่ยแปะก็บอกหน่อยวะ เออเป็นยังไงพ่อใหญ่แปะไม่รู้เรื่องเลย
มันไม่นี่วะ
เออนั่นละมันหันนี่มากันส้นมันแตกคนอารมณ์เสียนั่นกันส้นรถตู้เพิ่นน่ะนะ ว่าบัดนี้โทษว่าไหนจักบ่โทษว่าพ่อใหญ่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งน้อย ความผิดย้อนให้ พ่อใหญ่แปะก็บักน้อย
เอ้าพูดให้แกเหยียบเบียร์บอกว่าจะพูดอะไร
บ่แม่นเพิ่นเป็นผู้ขับแต่บัดนี้ว่าเขาชวนคุยเพิ่นเหยียบเพิ่นใส่เกียร์ว่างโอ้ยเพิ่นใส่เกียร์ถอยเพิ่นใส่เหยียบคาดแซ่ไว้ไหม
เออพูด
มันอยู่หม้อ
เอาห่อนเอาห่อนแล้วเราเอาห่อนมายาก่อน เอาห่อนอยู่ไหนวะ
เนี่ยเวลาขับรถต้องดูดี
ก็ไปถามมาอีกไหมมันเป็นแตกเขาหรือแตกใหม่นี่
ๆแตกเขาหรือแตกใหม่
อย่าไปจ้ามันรุด
นี่เอามันเข่าล็อกนี่เอาห่อน
เกามาหยอดเลยเกาไฟ
นี่เอาห่อนนี่
เกาหัวมาหยอดให้มันอยู่จะมันจะก็
เชื่อหมอหมอเรียนมา
เออหมอเรียนมามันแข็ง
รถหมอแตกหมดเลย
เพราะว่าหมอไปไถนาประจำ
เฮ็ดมาสาวๆเขายังกล้วยที่ไหนงาม
เอาตีเฮ็ดไม่เฮ็ดมาใหม่มาเนี่ย
ของก็ใส่เหรอลงมาเนี่ย
มาใหม่ บ่ได้ใส่แล้วลงมานี่
ฮะ ใส่แล้วลงกรุงเทพมาเนี่ย
เออ
โอ้คือหมันเด้อ
แค่นี้ไปฮอดไสล่ะแม่
พี่น้อง รถตู้แม่สุภาพ บ่ได้บอกเลขที่พี่น้อง
ให้เบิ้งห้อยส้น
ป๋าอำนาจ เออป๋าอำนาจเรา
เออบ่แม่นดิ
เผลอ
เอออีก2 มื้อดิ
ฮะเอาก็จะว่าจะปากนี่ เอาอีหลีเดี๋ยวผมจัดเลยเพราะว่าผมเคยได้น้ำ 89 98
วันนี้ที่โชว์ดังเลยคอนเทนต์มันเกิดอะไรกับรถป๋าอำนาจบ่
จังหวะ
เอาอีกแล้วเอาไปขายแล้วได้ไหม
ยับฮะ เดี๋ยว
เกิดอะไรปัญหาโลกแตกกับป๋าอำนาจ
เดี๋ยว
ที่บ้านนี่สิ
สิเฮ็ดจังได๋ข่อยอยู่กับข่อยเอออยู่กับข่อยเดี๋ยวข่อยสิเช็ดให้เบิ่ง
เอา
ทำไมป๋าอำนาจถึง
จุดขายอีกแล้ว
เออเอาอีกแล้ว
เออเอาปลาหน้าไปขาย
เดี๋ยวนะ
เออ
เออเดี๋ยว
ลองดูถ้าขึ้นไปตกลงมันแตกหรือไม่แตกเนี่ยวะนะ
เนาะ เออปลา
มันแตกเก่าหรือแตกใหม่วะนะ
แปะมา
เออ
เออ
ถามลงมา
เอาหยอดสิหยอด
เรื่องมากโอ้
ไหลหยอดเออเกาไฟนี่
ยว่ะค่อยๆ
จับไว้พบจับไว้จับให้มันส้นกันชี้กันไว้ แล้วก็หยอดแซ่ไว้ก็เดี๋ยวแข็งอยู่เลย
เงินก็ใส่แต่ใจเขาทำไหม
เออค่าเฮ็ดเนี่ย
เอาไปเข้มจ้าว่าเฮ็ด
เอาไปเข้มตัวผู้ใดเป็นผู้เฮ็ด
เข้ม
กล้วยเห็นบ่
เข้มกับไฟ
เจ็บกล้วยตัวเนาะ
ขี่ตัวเฮ็ดมาไหนมันแตกไปเลย
เออกล้วยเป็นคนเฮ็ดกล้วยต้องเป็นคนเข้ม
เฮ้ยยังไม่เป็นน้ำอยู่เห็นมั้งน่ะ มันตันไหม
หูมันตัน
ติดมือมันติดเร็วๆดิ
หูตันแล้วก็บีบตัดไม่เลยถ้ามันตันน่ะตัด
แล้วติดของ ตัดออก
ออกไหม
บ่หาแนวทุบปากไหม
เออตัดออกไหมเลยสายมันน่ะ ครับพี่น้องนี่ ระวังสันจังซี่ถ้าเบิ่งเอาอีก2 วัน หมานเด้รถแม่สุภาพให้หวยอยู่บ่เซาเด้
2วัน 2 ล้านแผล
รถพระ เออ2 วัน2 ล้านแผล อีก2 มื้อท่านเด้เนี่ย วันนี้วันที่30แล้ว
อย่าไปหยอดน้ำเพิ่มเอา
6289พี่น้องอุดรธานีรถพระเนาะครับ รถค้ำรถคูนรถหาเงินหาค้ำรถบารมี
ไปซื้อเซเว่น 30 บาทเดี๋ยวจะไปซื้อมาให้ดอก
สาวน้อยรถคูวงนะครับนี่ก็คือรถคันนี้นะครับรถคันนี้ออกมาใหม่ๆครับผมได้ขับกวนมูด้วยรถคันนี้ครับพี่น้องนี่
หาหมด
เนี่ยรถตู้คันนี้แหละแตะก้อนนี่ผมนะครับ
ต้นยอดไปจังไง ไม่มาอย่างให้หลวดนี่เลย
สมัยตั้งกี่ไปก็แม่สุภาพ2 คน
บ่มีบ่มันทิศทางมันไหลที
มันไหลเร็วดิ ไหลเรื่อยๆๆตัวเดียว เอา คำคูณ
อ๋อเดี๋ยวก็เรื่องเก่าดิ
ครับพี่น้อง เอาจะได้ก็ดีมาแรงมาพอกันพี่น้องอยู่นี่นะครับนาวัดศรีหลังอมตะนครนะครับพี่น้องนี่ มาถึงปากทางบาทกอมันท่องเลี้ยวซ้ายครับมาพอเลยนะครับ มาให้กำลังใจกันเนาะครับ มารอบก่อนนั่นอาทิตย์คนก็เต็มอายะนะครับที่นี่ รอบก่อนมีฝนนิดๆครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้สำหรับก่อนคลิปหน้าพอกันไหมอยู่ดีไม่แห้งสำบายดีครับ